นอนดีๆ
นี่ก็นอนดีแล้วไง
สระผมแล้วทำไมไม่เป่าผมมาพรุ่งนี้ทำงานวันแรกเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก ถ้าไม่สบายนะกูจะซ้ำให้หนักกว่าเดิมอีก
ซ้ำด้วยอะไรเหรอจ๊ะ
ตีน
อุ้ย กลัวแล้วครับโอ้ยกลัวแล้วครับอย่าทำเลยนะครับกลัวแล้ว
เดี๋ยวกูเช็ดผมให้ ทับไปหน่อย
ดีจังเลยเนาะ เติร์ด กูถามอะไรมึงอย่างหนึ่งดิ
อะไร
มึงเคยนึกรังเกียจกูที่กูมีอดีตแย่ๆป่ะวะ แบบ ที่กูมีอะไร กับคนอื่นไปทั่ว มึงรังเกียจกูป่ะวะ
ใช่ว่าทุกคนจะบริสุทธิ์ก่อนเจอรักแท้สักหน่อย
แล้ว มึงจะนึกถึงอดีตของกูป่ะวะ
คนเราอ่ะ ต้องก้าวเดินไปข้างหน้า อะไรที่ไม่ดีกูไม่จำหรอก ส่วนมึงอ่ะก็เก็บไว้เป็นบทเรียนก็แล้วกัน
งั้นถ้ากูจะขอ ก้าวหน้ากับมึงมากกว่านี้ มึงโอเคป่ะ
ได้
จริงปะเนี่ย
ในฐานะที่พรุ่งนี้เราสองคนจะก้าวสู่วัยทำงานแล้ว กูเลยสงสารมึงที่มึงต้องทนนอนปวดหลังบนพื้นมาตลอด นับตั้งแต่วันนี้ กูอนุญาตให้มึงขึ้นมานอนบนเตียงกับกู แค่นี้ก้าวหน้าพอไหม
มากเลยจ้ะ นอนเลยไหม ไปนี่ไปนอนเลย ว้าวมาแล้วครับเตียงที่คุ้นเคยคนที่คุ้นเคยนอนแบบนี้ได้เปล่าครับ
นอนไม่หลับอ่ะ
โอ้ยทำไงอ่ะ
กูนอนไม่หลับ
แล้วแบบนี้หลับเปล่า ไม่หลับเหรอ
เดี๋ยวจะให้ลงไปนอนข้างล่างแล้วนะ
โอเคไม่เป็นไร
ปัจฉิมนิเทศผ่านไป เราเริ่มหางาน และก็ปูทางสำหรับอนาคตของตัวเอง โชคดีที่พี่น้องชาวนิเทศของเรามี connection ที่ถักทอกันมาอย่างยาวนาน ดังนั้น ผมกับไอเติร์ดเลยมีโอกาสได้เข้าไปทำงานกับ production house แห่งหนึ่ง เพื่อสั่งสมประสบการณ์ รู้ตัวอีกที เวลาก็ผ่านไปเกือบ 8 เดือนแล้ว ทูส่งกำหนดการของงานรับปริญญาที่เรารอคอยมา แต่ไอ้ที่เรารอเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก อยากเจอเพื่อนครับ แม่ง ไม่รู้ไปตายหาที่ไหนกันหมด กว่าจะนัดรวมพลได้เนี่ยยากเย็นแสนเข็ญ แถมยังมาไม่เคยครบ
เจอกันคืนพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆ ขอแบบครบๆนะครับแมตช์นี้อะ
ไปไหมจ๊ะเติร์ด
ไปดิ ไม่ได้เจอพวกมันตั้งนานอะไปเจอพวกมันก่อนรับปริญญาจริงสักหน่อยก็ดี
โอเค ถ้าเติร์ดไปค่ายก็ไป
แต่ว่ากูไปช้าหน่อยนะ กูมีไปกินเลี้ยงกับสายรหัสอะ
ได้ดิ แต่ว่าเติร์ดอย่าปล่อยให้ค่ายรอนานนะ รีบๆมานะ ถึง คิดถึงอ่ะ
อืม
อย่าไปนานได้เปล่า จริงนะ ดีมาก